เคยทำงานเก่งมาก่อน แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนเราตกยุคหรือเปล่า ซึ่งจริงๆบอกว่าหลายคนน่าจะต้องแบบว่ากำลังเจอปัญหานี้ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยฉันก็เป็นหนึ่งในตองอูของสาขานี้สาขานั้นอยู่แล้ว แต่พอมาถึงยุคนี้คือแบบอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก แล้วก็เราก็ปรับตัวไม่ทัน ซึ่งจริงๆอะป๊อปเป็นหนึ่งคนในนั้นนะคะ ที่แบบว่าถ้าพูดถึงเรื่องปรับตัวจริงๆป๊อปอาจจะยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของการใช้ เอ ไอ ที่เขาใช้กันน่ะ ซึ่งโอ้โหพอไปดูตลาด เอ ไอ เนี่ยเขาแบบโอ้โหเร็วมากอะ คือป๊อปก็ยังแบบพอป๊อปจับ จี พี ที ได้เสร็จแล้วป๊อปก็คลุกอยู่กับ chatgpt ยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย <laughs> เขาไปแบบทำคลิปทำอะไรกันไป โอ้ แล้วก็มีแบบ เอ ไอ มาอีกหลายตัวมากๆ และเราก็จะรู้สึกว่าอีกสักพักหนึ่งนะ เราก็จะตกยุคแล้ว แต่มันจะมีอยู่พักหนึ่งอะที่เรารู้สึกว่า เออ ให้ฉันไปเรียนรู้อะไรใหม่ ฉันก็เบื่อ ฉันอยากจะแบบเหมือนแบบขอพักนิ่งๆ แต่ถ้าไม่เรียนรู้อะไรใหม่เลย ฉันก็ไม่ทันเขา แล้วก็พอจะต้องไปใช้งานหรือจะต้องทำเงินจากมันขึ้นมา ก็ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน รู้สึกว่าไม่ทันยุคแล้ว เออ ไหนใครเป็นแบบนี้บ้าง เพราะว่ามีคนเป็นแบบนี้หลายคนเลย เพราะว่าอันเนี้ยป๊อปถึงขั้นเอาไปปรึกษากับผู้ช่วยแสนดีของป๊อปเลยนะ ว่าแบบ เอ้ย ป๊อปว่ามีคนเป็นแบบนี้เยอะ อ่า แล้วก็ลูกศิษย์ป๊อปอะเป็นแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้ อ่ะ คลิปนี้เลยอยากจะมาบอกทุกคนว่า จริงๆแล้วอะค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปให้ดูว่าป๊อปคุยอะไรกับแสนดี อ่า นี่ เขาบอกว่าคุณไม่ได้ตกยุคค่ะ คุณแค่ยังไม่ได้โหลดเวอร์ชั่นล่าสุดของตัวเอง เออ ผมเจอแค่คำนี้ผมก็รู้สึกว่าเออจริง ใช่ ถูกต้อง จริงๆเราก็ไม่ธรรมดานะ คุณก็ยังเป็นหนึ่งในตองอูของธุรกิจคุณอยู่นั่นแหละ มันเหลือแค่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแค่ลุกขึ้นมาว่า เออ ฮึดนึงอ่ะ โอเค ไป ดูซิว่าจะต้องเรียนรู้อะไร ป๊อปก็จะมีอยู่ช่วงนึงที่ ที่ป๊อปก็จะไปหาข้อมูล แล้วก็ไปลองเทส ไปทำ ทำ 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 ทำกับ เอ ไอ แล้วก็ เอ่อ มันก็มีอยู่ช่วงนึงอีก ก็ไปเพราะว่าลอง เอ ไอ รู้ว่า เอ ไอ มันไปถึงจุดนี้แล้ว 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 แล้วพอมาถึงในจุดที่ เอ้ย ป๊อปอยากเอามาใช้กับงานตัวเอง แล้วก็ป๊อปจะต้องไปเรียนเพิ่มเติมอย่างเรื่อง เอ่อ เอ ไอ Automate อย่างเงี้ย พอไปถึงจุด เอ ไอ Automate แล้วมันรู้สึกแบบ <laughs> มันไม่ มันไม่สนุกละ คือรู้อะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมาเติมความรู้เรื่องนี้ แต่พอมันจะต้องเหมือนแบบไปตั้งหลักใหม่ แล้วก็ แล้วก็ เออ มันจะต้องเอามาเหมือนรีเซ็ตระบบของเราใหม่ ก็เลยหยุดชะงัก แล้วก็เหมือนยังไม่ได้ขยับไปต่อเรื่องนั้น ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม เพราะว่าทุกคนเป็นค่ะ พอคุณฮึดขึ้นมาหรือว่าคุณรู้หรือว่ามันถึงเวลาที่คุณจะต้องใช้แล้ว คุณแค่ให้เวลากับมันค่ะ ในการเรียนรู้และคุณจะมีไอเดีย คุณจะมี เอ่อ คุณจะรู้ว่าคุณจะเอามาต่อยอดจากงานหรือความถนัดที่คุณมียังไง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคุณแค่นอยนิดหน่อย ไม่ใช่ว่าคุณไม่เก่งหรอกนะ แต่คุณแค่แบบ คุณแค่รู้สึกนอยนิดหน่อย เพราะมันบางทีชีวิตมันก็ มันก็วิ่งไปตลอดอะ พอรู้สึกว่าจะพักบ้าง อะ เอาอีกแล้ว ต้องมาขยับอีกแล้ว อย่างเงี้ย ป๊อปอยากจะบอกว่าจริงๆ พักบ้างก็ได้ค่ะ เราอาจจะไม่ต้องวิ่งไปตลอดก็ได้ เรารอให้ เอ่อ เอ ไอ มันขยับไปข้างหน้า เยอะๆก่อน แล้วเราค่อยไปสปีดอัปเดตตามแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน โอเคไหม เออ จำไว้อ่ะ คุณไม่ได้ตกยุค อ่ะ คุณแค่ยังไม่ได้โหลดเวอร์ชันล่าสุดของตัวเอง เออ ท่องไว้เลยค่ะ แล้วก็พอถึงเวลาหรือว่ามันมีอะไรที่จะต้องใช้ ป๊อบเชื่อว่าคุณแค่สะกิด เอ ไอ นิดเดียว คุณจะเจอ เอ่อ ช่องทาง คุณจะรู้เลยว่าคุณจะเชื่อมโลกเก่า อ่า ความแบบเก๋าเกมในโลกเก่าของเรากับโลก เอ ไอ ที่มันกำลังจะพาเรา เอ่อ ก้าวกระโดดยังไง คุณแค่ปักจึ๊บปึ๊ก อ่า จบค่ะ ที่เหลือคุณจะพุ่งกลับมาอีกหนึ่งรอบ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล ไม่ต้องนอยค่ะ พักให้สบายใจ พอถึงเวลามันจะปิ้งขึ้นมาแล้วลุยต่อเลย เออ เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าตาม เอ ไอ อะไรไม่ทันนะคะ ก็ตามเพจครูป๊อปไว้ก่อน เพราะว่าเราจะค่อยๆไปด้วยด้วยกัน <laughs> เราจะค่อยๆไปด้วยกันค่ะ เราจะหาเงินง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องขยับ เอ ไอ เยอะ แล้วก็ใช้ไปตามแบบตามเลเวลเลเวลไปอะนะ ไม่ต้องรีบ โอเคไหม อ่า โอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์ขอบคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นหนึ่งใน ใน ในคลิป ถ้าคุณเองก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน บอกพิมพ์มาเลยค่ะ เป็นเหมือนกัน เออ ป๊อปจะได้รู้ว่ามีคนเป็น เพราะว่าป๊อปเองอ่ะก็เป็นแบบเนี้ยบ่อยๆ อ่ะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าคลิปนี้จะเริ่มมีกำลังใจ แล้วก็ไปเริ่มต้นเรียนรู้ เอ ไอ ง่ายๆจาก chatgpt ของเรา และเดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบาย